ดูสิ
สวัสดีครับหัวหน้าตีสวัสดีครับผม
ครับ ครับ
วันนี้ มื้อนี้เขาสิพามากินพี่กินกุ้งครับผม กุ้ง กับอีหยังก็นี่
ปูอัด
ปวดอันนี้ปลา เดี๋ยวยกให้เบิ้งยกเบิ้งพี่น้องเบิ้งนะครับนี่ครับโอ้โหตกนี่ เขาเอิ้นปลาซิว บ่แม่นเถอะครับเคฟดิเดี๋ยวเทวนาตี กินเบิ้งครับ แกะกุ้งกินให้เบิ้งครับเป็นยังไงแซ่บบ่แซ่บครับตรงนี้นะครับ คือ ช่วงหยุดเขาค่อยเข้ามาตรงนี้เนาะช่วงโควิดเขาก็ห่างเหินกันเนี่ย
ซีฟู้ดครับซีฟู้ด
เบ้ย กล้องเอ้ยเสียงไม่อยู่พี่เสียงไม่อยู่พี่เนาะเหนือว่าหยัง ยำไปนะครับ เป็นบรรยากาศ ที่ดีๆครับอยู่สวนของตาเต๋นะครับอยู่ที่คลองชุมพลแล้วก็ทางกมอนนะครับ
วาซาบิครับวาซาบิ
บอสบีโอ้โหสุดยอดครับนี่ครับ มีหลายอย่างครับนี่ฮะพี่น้องเบิ่งกันครับนี่ เอเล่ครับ บัตรนี่ เขาเรียกเอิ้นปลายังเกาะนี่ ปลาหยัง ปลาหยัง ปลาซิว นี่ครับเดี๋ยวคนอาตีสิกินให้เบิ่งนะครับตอนนี้ นะครับเสียงกลมๆนี่อาจสิบ่ได้ดังจากปากเพราะไม้อยู่น้ำผมครับตัวนี้ นะครับ
ซาบะซาบะ
ซาบะปลาซาบะ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาเบิงในช่อง YouTube ทองไม้ไม่สงนะครับ อีกหลายอย่างหลายสิ่งนะครับ ที่สิสรรสร้างให้ได้ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ช่วงโควิดเนาะก็เฮ็ดหยังบ่ได้ปานใด
ปูอัดครับปูอัด
โอ้ยกินอย่างเดียว
จิ้มวาซาบิหน่อยครับ
นี่ ดูปลาซาบิเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
จิ้มวาซาบิหน่อยครับ
ซาบิซาบิโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน้ากล้องหน่อย เอ้ยนี่ครับสุดยอดของเขาแล้วครับนี่ เป็นสิ่งที่เรา สรรสร้างมาเนาะแต่ว่า โควิดมันหลายโพดเนาะก็คือว่าหรอกเขาก็กินเหล้ากินอย่างนี้เอาจวดให้เราเนี่ยจวดให้เราเนี่ย จวด จวดจวดให้เราเนี่ย จวดมันมีบ่โอเคครับไม่มีปัญหานะครับผมกินน้ำเปล่าก็ได้ นี่ครับเป็นสิ่งที่ว่าพวกเขาจะลงใจนะครับ
ทุกวันไม่มีร้านอาหารแล้วครับมีแต่บ้านสวนครับ
บ้านสวนตาตีครับดี
ใครอยากกินอาหารก็ต้องบ้านสวนแล้วครับ
ครับผม
ร้านอาหารเขาไม่เปิดแล้วทุกวันเนี่ย
ก็เปิดอยู่แต่ว่าจะคนจะไปนั่งก็อาจจะนิดหน่อยเนาะ เพราะว่ามันต้องเซฟเรื่องโควิดเนาะแต่ว่าพี่น้องเลยมากิน
อันตรายครับ
ถ้าไปทำกันแต่ผมไม่กล้ากินเยอะนี่มันขึ้นดังหินปุ๊บเลยดิผมกินกุ้งอย่างเดียวนี่กุ้ง กุ้งเอเล่กุ้งเอเล่นะครับกุ้งสวยๆงามๆครับนี่โอ้ยนี่ครับน้ำจิ้ม สุดยอดครับนี่ จะ บอกตรงๆนะครับ ว่าคลิปนี้คลิปพิเศษ ที่ผมเฮ็ดขึ้นมา เพราะหยัง เพราะผมบ่ได้กินข้าวเช้าเลย หนีจากบ้านมา มาบ้านตาตี๋ แล้วมีหลานมาได้จับกล้องให้อยู่นี่ เพราะว่าขากล้องพังแล้ว <laughs> มาเจอกันตรงนี้ครับผม ขอบคุณนะครับ ที่ดูคลิปของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ คลิปอย่าลืมติดตามกดซับสไครบ์ กดแชร์ กดไลค์ของคลิปทองใหม่มาได้ส่งในเด้อครับ เด้อ
ครับ ครับ